ดีเก๊าท์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบรรเทาอาการโรคเกาต์ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบ โดยมีผลจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวดแสบปวดร้อน บวมแดงตามข้อต่อ ดีเก๊าท์ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบขับยูริกทางไตได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยลดอาการปวดอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและกระดูก ดีเก๊าท์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบรรเทาอาการโรคเกาต์